สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้จะพามาดูนะครับ เป็นข้าวพามาดูข้าวไร่นะครับ เป็นข้าวไร่ที่ปลูกไว้นะครับ แต่ปีนี้แปลกนะครับ ข้าวแก่ไม่เท่ากันนะครับ แม่บอกว่ามันเป็นพยาธิหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ก็ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นพันธุ์ข้าวไร่นะครับ ให้ดูนะครับ ตอนนี้ข้าวไร่ ตัวนี้เป็นชนิดพิเศษ เม็ดมันจะใหญ่มากนะครับ แล้ว นิยมปลูกกันมากครับ ในภาค แถวจังหวัดเลยนะครับ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่ไม่ค่อยมีใคร นะครับ ตอนนี้มันจะคล้าย พันธุ์จะคล้าย ปลาซิวน้อยนะครับ คล้ายกันแต่ตัวนี้เป็น สายพันธุ์ ข้าว หางปลาไหลนะครับ หางปลาไหลจะเม็ดใหญ่นะครับ เม็ดใหญ่กว่า ข้าวพันธุ์ปลาซิวนะครับ แต่ลักษณะเม็ดจะคล้ายๆกันแต่จะเม็ดใหญ่กว่านะครับ ให้ดูนะครับว่า สังเกตนะครับว่า เม็ดมันจะใหญ่นะครับ อันนี้เป็นข้าวไร่ ตัวนี้ไม่ได้ปลูกพื้นที่มากนะครับ พื้นที่ไม่ถึง งานกว่าๆเองไม่ถึง2งานนะครับ เรามาติดตามดูว่ามันจะได้ผลผลิตเยอะไหมนะครับ แค่พื้นที่งานกว่าๆนะครับ นะครับซูมให้กันดูชัดๆนะครับ ก็ ดูแล้วเหมือนจะ แก่ไม่ค่อยเท่ากันนะครับ แต่ปีนี้ฝนตกดีมากนะครับ ที่ จังหวัดเลยนะครับ นะครับ ดูนะครับ ตัวนี้เหมือนว่ารู้สึกว่า จะแก่แล้วครับ เห็นลักษณะเม็ดไหมครับ ถ้าพันธุ์ปลาซิวมันจะมีพันธุ์ปลาซิวน้อยนะครับ มันจะเม็ดเล็กกว่านี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้มันแก่กว่านะครับ แม่ผมบอกว่ามันอาจจะเป็นพยาธินะครับ หรือว่า เพราะว่ามันแก่ไม่พร้อมกันนะครับ แต่ใกล้จะถึงเวลาเกี่ยวแล้วครับ อันนี้ปลูกในพื้นที่ งานกว่าๆนะครับ ไม่ถึง2งานนะครับ จะมาดูว่า พันธุ์ข้าวหางปลาไหลนี่นะครับ มันจะได้เยอะขนาดไหนนะครับ ปลูกแค่งานกว่าๆนะครับ มันเป็นพันธุ์เม็ดข้าวที่ใหญ่นะครับ ที่ผมสังเกตมาหลายๆพันธุ์เม็ดข้าวตัวนี้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็อ้วนดีนะครับ ใหญ่มากก็อ้วนดีนะครับ แล้วก็หาไม่ค่อยมีนะครับ เป็นพันธุ์ยากนะครับ พันธุ์หายากครับตัวนี้ครับ ถ้าพันธุ์ปลาซิวก็ มีทั่วไปนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเมล็ดใหญ่นะครับ ใหญ่เป็นพิเศษนะครับ ก็ พอมันเมล็ดใหญ่มันก็จะหนักประมาณนี้ครับ ก็คือการปลูกนะครับ ปลูกก็คือ วิธีปลูกที่ผมได้ปลูกนะครับ ก็คืออันดับแรกก็ไดหญ้านะครับ ไดหญ้าเสร็จพอหญ้าขึ้นอีกสักหน่อยก็ไดหญ้ารอบสองนะครับ เพราะจะได้ ไม่ให้เมล็ดหญ้าขึ้นนะครับ หรือว่าไถรอบสองอย่างเงี้ยครับ แต่ผมไม่ได้ไถนะครับ ตรงนี้ดินนี้ พอไถหรือไดหญ้ารอบสองเสร็จก็ใส่ได้เลยนะครับ พอใส่ข้าวก็ใช้เสียมนี่แหละครับ หรือว่าถ้าบางคนก็ใช้ลุ่งสักเป็นหลุมเป็นหลุมเหมือนสมัยก่อนนะครับ ก็ปลูกแบบ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยครั้งแรกนะครับ ปุ๋ยนี่สูตรอะไรจำไม่ได้นะครับ แต่ผมได้เขียนไว้ในเพจนะครับ เพจเมล็ดข้าวไร่นะครับ พันธุ์เมล็ดข้าวไร่นะครับ ใส่แค่ครั้งแรกครั้งเดียวเลย จากนั้นก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรอีกเลยนะครับ ใส่แต่ตอนปลูกอย่างเดียวนะครับ คนๆผสมกับเมล็ดข้าวแล้วก็ หยอดหยอดหยอดนะครับ พอหยอดก็เวลาหญ้ารกนะครับ ก็ มีการ อาจจะถอนหญ้าหรือดายหญ้านะครับถ้า ช่วงประมาณถึงเข่านะครับ ก็ดายหญ้านะครับเพราะถ้าถึงเข่าแล้วถ้าเลยเข่ามาพอดายหญ้าเสร็จหญ้าก็จะ ไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าข้าวมันจะคุมหญ้าได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็รกไหมมันก็มีรกบ้างนะครับบางที่นะครับ ส่วนเมล็ดพันธุ์ถ้าใครสนใจนะครับ คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ เมล็ดพันธุ์ตัวนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ใหญ่นะครับแล้วคนนิยมปลูกนะครับในจังหวัดเลยนะครับ แต่หายากนะครับในจังหวัดเลยก็ มากับผมนี่แหละ นะครับมีน้อยนะครับพันธุ์หางปลาไหลนะครับตัวนี้ ก็ข้าวพันธุ์ปลาซิวก็มีนะครับถ้าใครสนใจก็มีพันธุ์ปลาซิวนะครับ พวกนี้จะใช้น้ำน้อยนะครับแต่ปีนี้ฝนตกดีมากเลยครับหรือว่าเป็นที่ฝนตกดีไม่รู้ครับ ข้าวแก่ไม่พร้อมกันนะครับแต่แม่บอกว่าเป็นพยาธินะครับแต่ก็ถึงเวลาก็เกี่ยวได้นะครับ แต่ตอนนี้ฝนตกดีมากเลยครับ นะครับ ก็ปลูกไว้ในสวนนะครับ สำหรับคนที่มีพื้นที่ว่างนะครับ คนที่มีพื้นที่ว่าง นะครับ ปลูกไว้ในสวนก็มีต้นมะขามด้วยนะฮะ อันนี้แปลงนี้งานกว่าๆนะครับ ทดลองปลูกว่ามันจะได้ข้าวขนาดไหนนะครับ ใส่ข้าวประมาณไม่ถึงคุถังครับตัวนี้ โอเคนะครับสำหรับคนที่ อยากรู้วิธีปลูกอะไรก็ จะมีเพจชื่อเมล็ด พันธุ์ข้าวไร่ครับ เมล็ดพันธุ์ข้าวไร่นะครับ ก็เบอร์โทรก็ 0991536995 นะครับ สำหรับคนที่ อยากได้พันธุ์ข้าวนะครับ เป็นพันธุ์ ผมก็ ศึกษามาดูมาหลายพันธุ์ครับแต่พันธุ์นี้มันเป็นพันธุ์ที่เมล็ดใหญ่เวลาเราปลูกเราใส่กระสอบเนี่ยใส่ถุงเนี่ยมันจะได้เยอะกว่าปกติครับ สำหรับบางทีพันธุ์เมล็ดเล็กนะครับ เวลาทำมันก็จะเล็กขนาดมันก็จะเล็กนะครับมันก็จะได้น้อยครับแต่ถ้าเมล็ดใหญ่เนี่ยมันก็จะได้ มันจะได้เยอะอะครับ เวลาเราปลูกฮะ ให้ดูกับมือผมเนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันจะเมล็ดใหญ่กว่าปกตินะครับ นี่ฮะ ก็ไม่ได้บำรุงอะไรมากนะครับ ใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียว แต่ถ้าสำหรับคนที่ ขึ้นมาแล้วมันลีบอย่างเงี้ยครับ วิธีก่อนมันจะตั้งท้องก็ ให้ใช้ไตรโคเดอร์มา พ่นนะครับ หรือว่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ พ่นนะครับ เพื่อมันจะได้ไปฆ่าเชื้อรา มันจะได้ไม่ไปทำลายรากนะครับ จะทำให้ข้าวไม่ลีบนะครับ แต่ตัวนี้สังเกตดูว่ามันจะเป็น แบบ แก่ไม่พร้อมกันเท่าไหร่นะครับ ที่ดูๆนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นที่ว่า แต่ก็ปลูกพร้อมกันหมดเลยนะครับ แต่ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วครับเนี่ย นะครับ อันนี้มาถ่ายให้ดูนะครับว่า ข้าวไร่นะครับ มันก็ จริงๆไม่ได้ถ้าฝนตกดีก็ไม่ได้แทบรดน้ำนะครับ แต่ถ้าฝนไม่ตกเลยนี่ต้องให้น้ำนะครับ อย่างน้อยก็ 5 วันครั้ง 10 วันครั้งนะครับ 5 วันครั้งนะครับ ใช้สปริงเกอร์นะครับ เพราะว่าถ้าทำข้าวนาเนี่ยมันต้องใช้น้ำเยอะ ถ้าน้ำไม่พอข้าวจะลีบนะครับ ผมเคยทำข้าวนาแล้วแล้งมากไม่ได้กินข้าวเลยครับ ได้ข้าวถุงปุ๋ย 1 ถุงปุ๋ยเอง นะครับ แต่ข้าวไร่นี่ตอบโจทย์สำหรับคนที่พื้นที่แห้งแล้งนะครับ ฝนไม่ค่อยตกนะครับ แต่ก็ ถ้าจะทำจริงๆก็ให้ใช้สปริงเกอร์นะครับ ทำตามสูตร อินทรีย์ก็ได้ครับ สูตรอินทรีย์ก็ ไถ ใช้ จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับลดเสร็จแล้วก็ไถกลบอย่างเงี้ยฮะ อันนี้สูตรที่เขาใช้กันทั่วไปนะครับ ก็จะทำให้ข้าวงามนะครับ มันก็ต้องถ้าดินไม่ดีก็ต้องใส่ปุ๋ยบ้างนะครับ ใส่แต่ครั้งแรกอะฮะ นะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็เอามาให้ดูนะครับว่า ข้าวไร่พันธุ์นี้มัน เป็นพันธุ์ที่เมล็ดใหญ่นะครับ พันธุ์ข้าวไร่หางปลาไหลนะครับ แล้วก็ เป็นพันธุ์ที่ไม่ค่อยมีคนปลูกเท่าไหร่นะครับ มีน้อยนะครับ ก็ส่วนมากก็ปลูกข้าวปลาซิวกันนะครับ ปลาซิวก็เป็นปลาซิวน้อยนะครับ มันก็จะเมล็ดเล็กกว่านี้ แต่มันปลายมันก็จะแดงเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้เป็น พันธุ์ ที่มันเมล็ดใหญ่นะครับ ก็ไม่แข็งนะครับ เวลากินก็ไม่แข็งนะครับ ก็มีความนุ่มอยู่นะครับ เป็นข้าวไร่ที่ประหยัดน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตอาจจะเป็นตอนเกี่ยวข้าวเลยนะครับ หรือว่าตอน ตีข้าวนะครับ ว่าจะได้ข้าวเท่าไหร่ ปลูกข้าวประมาณ แค่ งานกว่าๆนะครับ จะได้ข้าวเท่าไหร่นะครับ คนที่สนใจก็กดติดตามช่อง YouTube ไว้นะครับ Thailand indy TV นะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับรับชมนะครับ สวัสดีครับผม ครับผมก็ข้าวไร่นี่มันก็จะเกี่ยวเร็วกว่าข้าวนานะครับ จะเก็บเกี่ยวเร็วกว่าข้าวนานะครับ แต่อายุนี่ผมสังเกตการก็100กว่าวันเหมือนกันนะครับ ก็จะมีข้าวอีกพันหนึ่งเป็นเขาเรียกว่าข้าวดอนะครับ ก็จะเกี่ยวก่อนข้าวไร่แบบนี้อีกนะครับ เป็นข้าวดอ ตัวนั้นเป็นข้าวชื่อว่าข้าวแม่จันนะครับ ที่ผมดูนะครับ แต่พันธุ์นี่ผมยังกำลังหาพันธุ์มาอยู่นะครับ ข้าวแม่จันนะครับ ถ้าได้แล้วก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าข้าวพันธุ์แม่จัน มันก็จะเก็บเกี่ยวเร็วกว่าข้าวไร่ธรรมดานี่อีกนะครับ